เอาแม่ท่านปล่อยนะ แม่ท่านปล่อย
กินหอยกันเยอะเหรอ
แม่จะเป็นข้อทำเด้อเอา
ป้า แม่ปล่อยแต่มันนี่ปลาตามมัน
ดูปลาดุก เอามาทางนี้บ้างลูก
อ่ะโยนโยน นกมันไม่กินโยนให้นกหน่อย
ปลาเยอะมาก
นกมันหลงมาโบนเนี่ย ไม่ให้ทำไมเอามา เดี๋ยวโยนให้ อ่ะโยน เอาโยน โยนไปทางนู้นนะ โยนไปทางนู้นโยน เอามาโยนไปทางนู้นโน่นโน่นโน่น โอ้ อ่ะโยน โยนไปโยนไปโยน
น้ำมันเยอะๆอย่างนี้มันสบายเลยอ่ะ นี่นั่นนกนั่นเขาเรียกนกอะไร
ไม่รู้นกอะไรหลงแล้วเราไม่รู้อ่ะ
เขามาปล่อย อย่าไปใกล้นะลูกอย่าไปใกล้นะ
โยน
เยอะ
นกไม่ต้องปลาแล้วจะเอาปลาเดียวเลยนก
ไม่ได้ซื้อมาถุง20 บาทอาหารนก
เออปลานี่นกนี่นก นี่นกเอาโยนนกนกโยนไปโยนนกนก ไม่จะโยนได้นกปลาอิ่มแล้ว
จะโยนปลา เขารักปลาจะให้ปลา
นกเราโยนนกนี่นก โยน นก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 
อย่าใกล้ลูก
ไม่เป็นไรมันใส่จมูกอยู่หมดแล้ว นกก็ไม่ได้ไก่ก็ไม่ได้กิน โอเคโอเคหมด
ขายไม่ได้มันแข็ง
มาหลายปอนด์
ค่ะ
ผมขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เขา มาตรวจที่ทำงานนะทำงานตอนนี้ปิดแล้วโควิดเป็นเนี่ยร้านมันร้านมันน้อย
โอ้โยนถึงด้วยโยนถึงด้วย ให้มันโยนตรงนี้
เนี่ยโยนเนี่ยปลาเยอะดีน่ะนะ
มันให้มันโยนไกลๆอ่ะ
นกมั่งอะไรมั่งเมื่อกี้ผมก็เอาข้าวสารมาให้กิน
ครับผม แรงเยอะว่ะ เอาไหมอ่ะ ฉีกฉีกฉีกเอาเออ เออมา
ไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะกลับไปทำงานต่อแล้ว
อ๋อ ตามอ่ะหนึ่งสอง เอารู้จักฉีกรู้จักฉีก <laughs> ฉีกมันฉีกเองด้วยโอ้ มันฉีกเองฉีกเองไงฮะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวเอาหัวที่มาฉีกเอง
ทำเป็น
เก่งว่ะ
ไปยืนตรงนู้นป่ะใกล้ๆตรงนั้น
เดี๋ยวพี่ให้นก
อ่ะพอยืนตรงนี้ตรงนี้ยืนตรงนี้ไม่ต้องไปอ่ะโยนโยน
เอาเดี๋ยวพี่ นี่แม่เยอะแยะเลยให้นกแค่
ให้นกแก้วนะที่ลูกพูดแอนให้หลาน
เยอะแยะนี่ไง
เออ โยน
อู้นี่ยังดีๆอยู่เลย
อ่ะโยนลูกโยน
มันฉีกโยนเองได้
โยนไปไกลๆนะลูก
โยนไกลๆ อ่ะโยน เก่งมาก โยน
เออ หลานเออ เออ
เออมันโยนไกลว่ะ เออไม่เป็นไรไว้งั้นแหละเดี๋ยวนกมากิน หมดยังหมดยังหมดแบงมาแกะ อันนี้แกะอันนี้
โอ้โห
เหมือนทางร้านอาหารญี่ปุ่นเลยเนี่ย
ดูที่มันขึ้นมา
ไก่ ไก่ ไปซื้อไก่อย่างนี้มาเลี้ยงมันจะเสียงดังไหมอยากเลี้ยงไก่อย่างนี้มั่งจัง
เลี้ยงแถวบ้านเราไม่ได้หรอก
ไม่ได้นะเลี้ยงข้างหน้าไงปล่อยไว้ข้างหน้าเฉยๆไอ้ตรงสนามหญ้าเราอะไอ้ตรงเนี้ย ฉีกดิฉีกอย่าโยนอย่างนั้นฉีกเอ้าฉีกมาอย่าโยนฉีก ฉีกก่อนฉีกฉีกในท่านฉีก ฉีกก่อน ในท่าน
ฉีกให้หลานสิ
มันฉีกเองไง ฉีกดิเมื่อ